สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกละค่ะในช่องแม่รัฐกินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่รัฐสิพาพี่น้องมากินแกงไตปลาค่ะ ขนมจีนแกงไตปลาจ้ะพี่น้อง นี่ราคาผักเข้ามื้อนี้สิกินกับหมากสตอค่ะ มีผักกระเฉดค่ะ มีหมากแรดีสค่ะพี่น้อง แล้วก็มีมะเขือค่ะ มีถั่วงอกค่ะนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้อง แล้วก็มีไอ้ผักอีตูเนาะค่ะเนาะ หรือแมงลักค่ะ ก่อนที่พี่น้องจะไปเบิ่งแม่รัฐนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่รัฐแต่ละมื้อแต่ละคลิปเนาะจ้า ไปพี่น้อง มาสวยเลยค่ะ แม่รัฐห้อยอันนั้นใจละค่ะ ห่อนห้วยห้วยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่รัฐเฮ็ดไว้ สองมื้อละค่ะ เพราะว่าอันนี้มันต้องแบบว่าเฮาเฮาต้องค้างคืนเนาะค่ะเนาะมันจังสิแซ่บ เดี๋ยวแม่รัฐเติมน้ำกันเด้อค่ะ นิดนึง เฮ็ดหลายหลายเลยค่ะพี่น้อง เติมน้ำอีกก่อนมะเขือก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ
เข้มข้นปักษ์ใต้
สุดยอดเลยค่ะ อันนี้พ่อบ้านเฮ็ดให้เด้อค่ะ เพิ่นเป็นคน เคยเฮ็ดแต่แม่รัฐเฮ็ดอันนี้เฮ็ดแม่รัฐเฮ็ดบ่เป็นค่ะ โอ้ยตาแซ่บค่ะ ตัวรัวอยู่ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำแม่รัฐเด้อจ้า หลังเลิกงานค่ะพี่น้องฟ้าวมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามพี่น้องคิดฮอดนะคะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่รัฐค่ะ อืม <coughs> น้ำ <coughs> อยากไอ อืม เลิกงานมาหิวๆค่ะพี่น้อง ใส่ซ้อนบ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ อืม แซ่บ คำใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แกงไตปลามันต้องอุ่นค้างคืนเนาะค่ะ มันจั่งสิแซ่บ อืมอืมฟองเตตา เลิกมางานมาได้กินว่าสุดยอดเลยค่ะ บ่ถนัดเลยช้อน สุดยอด แซ่บ มีทั้งกระเฉดบกกระเฉดน้ำค่ะพี่น้อง เอาละ กินกับสตอแซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นเครื่องเครื่องเลยบ่ เครื่องมือเจ้าของ อืมแซ่บ เข้ากันครับ แม่รัดมากมาค่ะมักสตอ แซ่บค่ะ พี่น้องได้หยังกินน้อค่ะเลิกงาน อืม แซ่บ <coughs> คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ยามเลิกเรียนมาหิวข้าวคักค่ะ บรรยากาศแบบเดียวกันเลย ตอนปลาใหญ่ๆเลยค่ะ อืม กรอบ กินหยังก็แซ่บค่ะตอนนี้ ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปรถก็ติดติดค่ะพี่น้อง มาแล้วแบบเตรียมตัวขึ้นเวทีเลย ขึ้นฮ้านหมอลำเลย เม็ดบักใหญ่ค่ะ มันแข็งๆแม่รัฐมักกินแบบแข็งๆแบบ ตึงๆนะคะ คันหน่วยน้อยๆเม็ดน้อยๆแม่รัฐบ่มักค่ะ กินอยู่ร้านก็บ่สะใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันได้น้อย เฮ็ดกินเองคุ้มค่ากว่าค่ะ กินเหลือเฮาก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะแห้งอุ่นกินแห้งแซ่บค่ะพี่น้องอันนี้แกงไตปลากับแกงส้มนะคะเนาะ จะเวลาเฮาอุ่นกินมันจะแซ่บค่ะ แกงใหม่ๆมันยังบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะพี่น้อง เข้ากันคักค่ะกับมาสตอ เม็ดใหญ่ ใหญ่เลยค่ะ ถ้าแต่สิสมัครสดแบบใดก็ ย่อยข้าง <coughs> คันใส่มือสิแซ่บกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันใส่มือบ่ได้ อืม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แม่รัฐเด้อค่ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่รัฐแต่ละมื้อแต่ละคลิปค่ะ แซ่บค่ะมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่รัฐ แม่รัฐขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อหลังไมค์ค่ะพี่น้องแซ่บอยู่ค่ะ เอาจักสิบสามนาทีกับพ่อเนาะค่ะเนาะ มันสิยาวโพดค่ะ ใส่มะเขือหน่อไม้ มะถั่วค่ะ ใส่ผักกระเฉดนิดหน่อยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก สิบ่เบิดอีหลีบ่คะพี่น้อง สิบสี่นาทีแล้วค่ะต่อหลังห่านค่ะพี่น้อง คลิปนี้พ่อซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ